สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่อง TimeZone นะครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตนี่การติดไฟสองเท้านะครับผม ของ MAZDA 2 นี่สองจุดเลยครับ ก็คือต่อพ่วงเข้ากับตัวนี้เลยนะครับ ชุดไฟของเขานี่แหละ อ่า เดี๋ยวลองนะครับว่ามันจะเปิดปิดยังไงนะครับสำหรับฟังก์ชันต่อเข้าข้างบนหลอดไฟเพดานของรถเลยนะครับ ลองมาดูเปิด นี่ครับติดเหมือนกัน นี่ปิดนะครับ นี่เปิด มาดูฝั่งคนนั่งมาครับ นี่ผมเปิด อ่า นี่นะครับ เปิดติดด้วยกันนะครับ นี่ปิด นี่นะครับ นี่เดี๋ยวเปิดทั้งคู่เลยนะครับ คือเปิดไฟของตัวรถเลย ปึ๊บก็ติดเหมือนกันนะครับ ตามไฟเพดานข้างบนเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าวิธีการต่อผมต่อยังไงบ้าง อันนี้ผมต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะ เดี๋ยวจะบอกว่าการเดินสายยังไงแล้วต่อจุดไหนนะครับสำหรับเป็นวิธีง่ายๆครับ มาฝากเพื่อนๆไว้สำหรับไปทำเองได้ครับ ลองดูครับ เดี๋ยวเราจะมาถอด ให้ชุดไฟตัวนี้นะครับ อันดับแรกคือ ปิดก่อนนะครับผม ก็ดึงตัวนี้ครับ ดึงแรงๆเลย ปึ๊บ จะออก ถอดออกมาแล้วนะครับ ก็คือจะเห็นได้ว่ามี หลอดไฟเนาะ แล้วผมเดินสายไฟไปละเรียบร้อยสองฝั่ง เพื่อมาเอาไฟนี้ไปให้หลอดไฟข้างล่างสองข้างนะครับ อ่ะ อันนี้ผมถอดปลั๊กนี้ก่อนจากจุดนี้เพื่อให้เพื่อนๆเห็นง่ายๆนะครับ อ่า สำหรับการไล่สายเนี่ยก็คือ มันจะมีบวกลบนะครับ ไฟของรถเนาะ เราก็ทำไล่ปลายสายให้มันถึงกันนะครับ แล้วก็ทำการ เนี่ยหาอะไรมาเป็นสัญลักษณ์ก็ได้ครับว่านี่คือไฟบวก ส่วนผมอ่ะจะใส่เป็นท่อหดสีแดงนะครับ เพื่อให้รู้ว่านี่คือไฟบวก อ่า ก็คือผมก็ลากไฟง่ายๆเลยครับ เอาไฟจากเนี่ยแหละหลังขั้วหลอดของรถเนี่ยแหละ อ่า ก็คือจากตรงนี้ นี่คือขั้วบวก ตรงนี้เป็นขั้วลบ เหมือนกันนะครับสองข้าง นี่ก็เป็นขั้วบวก นี่ก็เป็นขั้วลบ ครับ แล้วก็ทำการเก็บ เก็บสายไฟเข้าไปในพวกนี้แหละ เนี่ย มาข้างๆเลย ลงมา แล้วเก็บมาข้างใต้ครับ นี่ก็เหมือนกัน ก็เก็บสอด นี่ครับ เก็บสอดเข้าใต้นี้ครับ นี่มานี่ตรงนี้ง่ายๆเลย นี่ครับ แล้วก็ลงไปเลย จนมาถึงนี่เดี๋ยวเพื่อนๆจะเห็นหรือเปล่า นี่หลอดไฟผมติดไว้ตรงนี้ครับ ใช้เทปสองหน้าติดเนาะ อ่า เดี๋ยวจะแกะสายให้ดูอีกทีนะครับ ว่าเดินยังไงนะครับผม ก่อนเดี๋ยวจะไปดูวิธีเดินสายนะครับ เดี๋ยวขอเก็บอันนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ วิธีเก็บก็คือ ครับเสียบเข้าไป ชึบ แล้วก็เล็งให้ตรงล็อกของเขานะครับ แล้วกดเข้าไปเลย ต่อไปมาดูการเก็บสายนะครับ ก็เนี่ยมันจะแกะออกมาได้เลยง่ายๆ ผมสอดสายมาครับเห็นไหมครับ สายเล็กๆเนาะก็คือเก็บเก็บมาในร่องนี้เลยนะครับ สอดเข้าไปลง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 ไปข้างล่างครับ แล้วก็มาเลี้ยวเข้าจุดนี้ นะครับ ลงจุดนี้ มาจุดในเก๊ะเนาะ ในเก๊ะถอดยังไงก็คือกด จะมีกด เอาเนี่ยครับกดออกมา สองข้างเลยนะครับ เป็นกระเดื่องกัน กันตกของเก๊ะเนาะอ่า ลงมาแล้วก็ดึงดึงดึงมาข้างหลังเลยครับ ได้แล้วข้างหนึ่ง อ่า ก็จะลงมาแล้ว นี่ครับก็คือ สายก็พยายามเก็บให้เรียบร้อยนะครับ หา cable tie อะไรรัดให้แน่นนะครับ อ่าส่วนผมก็จะมานี่ หลอดก็จะติดอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเปิดให้ดู อ่า นี่ก็คือติดเทปสองหน้าไว้นะครับ ใต้คานจุดนี้ นะครับ ง่ายๆครับวิธีนี้ ก็ทำสองฝั่งเหมือนกัน แต่จุด จุดคอพวงมาลัยเนาะก็คือ มันจะไม่มีคานใต้ตรงเนี้ยครับโล่งไปหมดเลยผมก็เลย นะครับเห็นไหมครับอ่า คือไปติดตรง อ่ามอเตอร์ ของพวงมาลัยแทนนะครับผมเป็นมอเตอร์หมุนเนาะ อ่าเดี๋ยวให้ดูข้างใต้ นะครับ อืม ก็เหมือนเดิมครับติดเทปสองหน้าเข้าไป แล้วก็แปะไปเลยครับผมกับมอเตอร์ของคอพวงมาลัยนะครับ เมื่อเราเดินสายไฟเก็บสายไฟอะไรให้เรียบร้อยเนียนสวยตามที่เราต้องการแล้ว มาดูเก๊ะอันนี้ ก็เดี๋ยวมันจะมีขาเกี่ยวครับเกี่ยวนี้ตกจุดนี้เกี่ยวเข้าไปก่อน อ่าให้เห็นชัดๆครับนี่ เกี่ยวไปแล้วขาเก๊ะ สองข้างนะครับ แล้วก็ นะ ของเยอะจัด ออกไป เนี่ยมัน จะดันขึ้นเลยไม่ได้ มันจะติดตัวกันตกเก๊ะอยู่นะครับ ค่อยๆกด อ่า เข้าไป สองด้าน เก๊ะก็เหมือนเดิมครับ ปิดเรียบร้อยแล้วครับผม ประกอบเก๊ะง่ายๆครับผม ตามนี้ได้เลย ส่วนขอบยางนะครับ ที่เราถอดมาเมื่อกี้ ก็เก็บกลับไปเหมือนเดิมครับ แล้วก็ลูดไปเลย เคาะอีกทีหนึ่ง เพื่อให้ความแน่นนะครับ โอเค จบแล้วครับผม วิธีการติดตั้ง ไฟนะครับ เดี๋ยวไปดูความสวยงามอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวลองฟังก์ชันนะครับ ว่าเปิดประตูแล้วเขาจะติดตามหรือเปล่า นี่นะ กดปลดล็อกรถก่อน อ่า ปึ๊บ อันนี้ปิดนะ จุ่มจะค่อยๆดาวลงตามไฟรถนะครับ ดับแล้ว เปิดประตู โอเค ปิด ล็อกรถดูนะครับ อ่า ไฟก็จะค่อยๆดาวลงตามไฟรถเลยนะครับ เป็นอันจบเรียบร้อยนะครับ สำหรับการติดตั้งไฟสองเท้าสำหรับ MAZDA 2 นะครับผม ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชม และฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ